กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคอมเมนต์เดือดครับ อี พี นี้ อี พี ที่สี่ แล้วนะครับกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่เป็นประเด็นดราม่าจนทำให้แฟนบอลเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันแบบเดือดๆนะครับมาซัดกันนัวเลยอีลุงตุงนังก็ขอบคุณยอด sub ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะมาติดตามเรื่องราวในวันนี้กันนะครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ต้องบอกว่ามันทำให้แฟนหงส์รู้สึกเจ็บใจเป็นข่าวที่ต้องบอกว่าไมเคิลโอลิเวอร์ครับซึ่งหลังๆเนี่ยก็ถูกปรามาสว่าเป็นไมเคิลโอลิเวอร์พูล <laughs> เขาทำหน้าที่ในเกม Merseyside Derby Match นะครับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอกับเอเวอร์ตันไป สองสอง นะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยมันมีประเด็นจุดหนึ่งนะครับก็คือจังหวะที่จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันเนี่ยสมควรจะโดนใบแดงหลังจากที่ไปทำฟาวล์เฟอร์กิลฟานไดนะครับในจังหวะที่ลูกนั้นเหมือนจะล้ำหน้าไปแล้วฟานไดเขาเขาวิ่งเข้าไปเล่นแล้วพิกฟอร์ดเนี่ย วิ่งเปิดปุ่มออกมายันสองขาเลยแล้วมันก็ทำให้เฟอร์กิลฟานไดนะครับเจ็บยาวจนถึงตอนนี้นะครับซึ่งเดือนตุลาใช่ไหมนี่มกราแล้วผ่านไปแล้วสามเดือนซึ่งยังไม่รู้เลยว่ากำหนดกลับมาของฟานไดเนี่ยจะมีขึ้นเมื่อไหร่นะครับมันทำให้โอ้โหลิเวอร์พูลก็เป๋หนักเลยนะครับมีฟอร์มหลุดบ้างแพ้บ้างกองหลังเสียประตูกระจุยซึ่งแฟนบอลเองก็ไม่ค่อยโอเคกับเหตุการณ์นี้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะไอ้ล้ำหน้ามันล้ำไปก่อนแหละแต่ว่า มันควรจะต้องให้ใบแดงจังหวะทำฟาวล์เท่ากับว่ามันเตะฟรีนี่หว่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเดี๋ยวพูดถึงข่าวก่อนโอลิเวอร์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับเมลออนไลน์นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบมกราคมที่ผ่านมาเขาบอกว่ามันเป็นเกมใหญ่นะทั้งสองทีมกำลังทำผลงานได้ดีในเวลานั้นผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธงล้ำหน้าช้าอย่างที่เราเห็นในหลายๆจังหวะในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพิกฟอร์ดก็สกัดใส่เฟอร์จิลฟานไดจริงๆนะครับโอลิเวอร์พูดต่อนะครับบอกว่าความคิดแรกคือมันไม่เป็นจุดโทษเพราะว่าล้ำหน้าดังนั้นเนี่ยก็เช็ค วี อาร์ แค่เรื่องล้ำหน้าเป็นอันดับแรกนะครับผมคิดว่าทีมตัดสิน วี อาร์ เนี่ยมองดูแค่มันไม่ล้ำหน้าก็จะให้จุดโทษแหละแค่นี้เองดูหลายครั้งแล้วด้วยแล้วก็คิดว่าพิกฟอร์ดเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นอกจากพยายามแผ่ตัวให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่วิธีการนั้นเนี่ยของพิกฟอร์ดมันผิดนะครับอย่างที่เห็นจากอาการบาดเจ็บเราทุกคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องการสกัดมากอย่างที่ควรจะเป็นเราอาจจะให้ไปในทั้งจังหวะล้ำหน้าแล้วก็ไล่ออกนะครับในจังหวะที่พิกฟอร์ดทำฟาวล์ตอนนี้ผมไปนั่งดูย้อนหลังมันน่าประหลาดใจมากที่ในสนามเนี่ยไม่มีการคาดการณ์ถึงใบแดงแล้วก็ไม่มีนักเตะคนไหนเนี่ยร้องขอในสิ่งนี้เลยอ้าวสิ่งที่โอลิเวอร์พูดเนี่ย หลายอย่างนะหนึ่งอันดับแรกคือเอ่อ วี อาร์ เนี่ยมองแค่เป็นจุดล้ำหน้าไม่ได้มองว่าเอ้ยมันมีจังหวะฟาวล์ที่น่าจะโดนใบแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเช็คแค่ล้ำหน้าสองก็คือตัวเขาเห็นแล้วว่าแหมมันจังหวะที่ออกมาเนี่ยมันกางแขนกางขามันไม่ได้คิดว่าเอ้ย ตัวซึ่งซึ่งตัวโอลิเวอร์เองในเกมเนี่ยก็บอกว่าที่จังหวะที่ออกมาเนี่ยมันกางแขนกางขาให้ใหญ่ขึ้นนะซึ่งมันดูผิดปกตินะแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเจ็บหนักไงไม่ได้คิดว่ายันเข้าไปปุ๊บมันจะเจ็บหนักไง ตอนที่ฟานไดโดนเปลี่ยนออกก็เดินกระเพกออกมาคือไม่ได้ไม่ได้แบบหิ้วเปออกมาก็เลยคิดว่าแบบไม่น่าจะไม่น่าจะหนักนะครับเอ่ออีกหนึ่งจุดก็คืออันนี้ประเด็นที่สามเลยเขาบอกว่าไม่มีนักเตะคนไหนประท้วงถึงใบแดง ก็มันจะไปประท้วงทำไมวะก็ในเมื่อ มันเจ็บไปแล้วไงเขาก็มองไปมองว่ามันเป็นมันเป็นจังหวะล้ำหน้านักบอลมันก็ไม่ได้ประท้วงหรอกเพราะว่ามันก็ล้ำหน้าไปก่อนแต่มันควรจะให้ใบแดงนะครับตัวเขาเองมานั่งดูย้อนหลังอ่ะมันก็ควรจะให้ใบแดงอันนี้ประเด็นที่สี่เลยอ้าวเท่ากับว่าการตัดสินใจวันนั้นอ่ะผิดพลาดพอสมควรนะแล้วมันก็ส่งผลกับลิเวอร์พูลส่งผลกับการตัดสินการเล่นในเกมต่อๆมาด้วยนะครับเรามาดูคอมเมนต์จากข่าวนี้ของเสียงสปอร์ตกันนะครับข่าวคือบอกว่าเหมาะบอกอะไรป่านนี้โอลิเวอร์เสียใจไม่ไล่พิกฟอร์ด <laughs> โอ้ก็ทำให้แฟนหงส์เนี่ยเดือดเลยนะครับพอเข้ามาเห็นแบบนี้คุณชัชวาล รัชสารบอกว่าลูกนี้เล่นน่าเกลียด มันจะฟาวหรือไม่ฟาวแต่การเข้าบอลแบบนี้ถือว่าน่าเกลียดสุดๆอีพวกประตูที่กระโดดขึ้นพร้อมเข่านี้ก็น่าเกลียดพอๆกับ นักเตะกระโดดศอกเออประมาณนี้คือเล่นเหมือนแบบตุกติกเล่นนอกเกมอะไรเงี้ยคุณสุภชัยบอกว่าพูดขึ้นมาอีกทำไมมันไม่ได้อะไรขึ้นมาพวกกรรมการสมองช้าก็รู้อยู่แล้วว่าทำร้ายคู่ต่อสู้อย่างน่าเกลียดต้องใบแดงสถานเดียวขั้นตอนเยอะจังการที่ให้ใบแดงไล่ออกอย่างเกมจบไปแล้วก็กำปั้นไปฟาดคู่ต่อสู้ก็ไม่ผิดสิเพราะเกมมันจบไปแล้วเฮ้อกรรมเวร <laughs> เจ็บฟรีนี่อันนี้คือน่าจะเป็นแฟนหงส์นะครับคุณประเสริฐเฉียบแหลมบอกว่าถ้าถึงขั้นต้อง คุณประเสริฐเฉียบแหลมบอกว่าถ้าถึงขั้นต้องแขวนสตั๊ดเนี่ยใครจะรับผิดชอบสโมสรเสียหายพิกฟอร์ดก็ไม่โดนโทษย้อนหลังเพราะกรรมการไม่รอบคอบเซ็งจิตคุณกายบอกว่าไอ้พวกขี้แซะขอให้แม่งได้เอ็นไขว้หน้าขาแบบเขาบ้างจะได้รู้สึกนักเตะไม่ว่าทีมไหนเจ็บไม่ควรมาหัวเราะเยาะสมน้ำหน้ากันหรอกพวกสถุนหมาคุณประสิทธิ์ดาดูบอกว่ามาพูดอีกทำไมให้มันได้อะไรขึ้นมาไม่ร้อยถึงชาติหน้าก่อนค่อยพูดอันนี้เดือดจริงโมโหจริง <laughs> อันนี้โมโหจริง คุณกัญญรัตน์บอกว่าออกมาพูดก็ดีแล้วให้มันเป็นประเด็นทั้งกรรมการทั้งคนคุม วี อาร์ พวกคุณช่วยตัดสินให้เป็นกลางหน่อยดีๆอย่าให้เกิดเหตุการณ์ความผิดพลาดแบบนี้อีกเลยทีมเสียผลประโยชน์แถมเจ็บตัวฟรีมันก็แย่นะสภาพจิตใจก็ย่ำแย่ด้วย คุณทรงพลบอกว่าโหพี่รู้สึกช้าจังจะล้ำไม่ล้ำไม่ออกอีกเรื่องนึงแต่การเข้าบอลทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพมันก็อีกเรื่องนึงเอออันนี้อันนี้เห็นด้วยซึ่งไอ้ไมเคิลโอลิเวอร์มันก็เพิ่งรู้ตัวนะ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยมันก็พลาดไปเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยคุณยุทธศักดิ์บอกว่าแปลกมากปกติกรรมการที่ยังทำหน้าที่อยู่มักจะไม่ออกมาพูดยอมรับความผิดพลาดของตัวเองถ้าเลิกทำหน้าที่ไปแล้วก็ว่าไปอย่างงานนี้ต้องมีอะไรเป็นเบื้องหลังแน่ๆเอออันนี้คิดเยอะ คือมันเหมือนว่า คือปกติโอลิเวอร์เขาจะแบบหรือว่าผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่อยู่เขาจะไม่ออกมายอมรับ ความผิดพลาดที่ตัวเองสร้างขึ้นอ่ะเพราะว่าก็มีผลกระทบกับหน้าที่ของตัวเองนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงออกมาพูดแบบนี้เหมือนกันทำไมเขาถึงให้สัมภาษณ์แบบนี้เหมือนกันมันทำให้เป็นประเด็นไงคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่ต้องบอกว่า ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือหัวควยมากๆ <laughs> เฮี้ยมากเลยไม่ค่อยดีเลยนะครับเป็นคอมเมนต์ที่เป็นเฟซอวตารแล้วก็เป็นเฟซที่มาล้อลิเวอร์พูลแน่นอนเพราะว่าเขาชื่อเจอลื่นเชิญยิ้ม เขาบอกว่าพูดตอนนี้เป็ดเลื่อนยิ่งดิ้นสิครับดิ้นไปไอ้ไดก็ไม่หายเจ็บสมน้ำหน้าโอ้โหคอมเมนต์มาด่ากันยับเลยนะครับคุณนิวบอกว่าสะใจที่เห็นนักเตะคู่แข่งเจ็บหนักต้องเป็นคนจิตใจยังไงวะนั่นคนชื่อกำลังพิมพ์ยังไม่เสร็จก็บอกว่าคนมีปมตั้งแต่เด็กครับมักจะแสดงออกตอนโตน่าสงสารเขานะครับเออคุณปิยพงศ์บอกว่าน่าจะไม่ใช่คนนะครับ คุณทิทัศน์บอกว่า ความคิดสวะแบบนี้เม้นก็สวะแบบนี้อ่ะแยกสองประเด็นก่อนนะมันเป็นประเด็นต่อเนื่องกันจากที่จากที่ข่าวมันลงไปแล้วก็เรื่องของการเจ็บกับเรื่องของคอมเมนต์นะเอาเรื่องของการเจ็บก่อนซึ่งอันเนี้ยมันยังไม่มี feedback จากคล็อปหรือว่าลิเวอร์พูลนะครับที่ออกมาเพราะว่า การที่นักเตะตัวหลักคนนึงอ่ะเจ็บไปยาวกว่าแปดเดือนเนี่ยมันเสียหายกับสโมสรมากๆนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเขาคงทำใจเพราะตอนเนี้ย เซนเตอร์ที่มีเนี่ยก็เจ็บบ้างฟอร์มไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเสียหายจริงๆซึ่งประเด็นเนี้ยแฟนแฟนบอลลิเวอร์พูลคงจะรับไม่ได้กับการที่ทีมของเขาเนี่ยไปเจออะไรแบบนี้แต่ไอคอมเมนต์แบบที่มานั่งแบบว่าแช่งนักเตะให้เจ็บเพื่อนร่วมอาชีพให้เจ็บเนี่ยอันนี้ผมไม่โอเคผมรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะทำอ่ะแล้วก็คอมเมนต์มันก็เกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นมาอีกนะครับอันนี้ไม่ได้มองเขาว่าเป็นแฟนบอลแมนยูหรือว่าลิเวอร์พูลนะแต่ผมว่ารู้สึกว่าคอมเมนต์แบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วในโลกยุคปี สองพันยี่สิบอ่ะมันทำให้ดูความคิดความอ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนั้นก็เป็นคอมเมนต์เดือดๆที่ข่าวออกมาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพราะว่าพรีเมียร์ลีกไม่แข่งพอพรีเมียร์ลีกไม่แข่งเนี่ยพอตารางคะแนนไม่ขยับเนี่ยมันก็ไม่มีการล้อกันไม่มีคอมเมนต์เดือดๆกันเกิดขึ้นนะครับก็เลยเอาข่าวนี้มาฝากท่านผู้ชมกันแล้วกันฝากกด subscribe นะครับช่อง GOAT TV ของเราครับถ้าคนที่ชอบรายการคอมเมนต์เดือดนะครับขอบคุณมากๆเลยยอด sub ที่เพิ่มขึ้นนะครับอยากให้ถึงร้อยเร็วๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ